อุ้ยกลับบ้าน
บ่
บ่ โอ้ยอยู่กูนี่จะเข้ากัน
เอ้ยเดี๋ยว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 มื่อนี้เราไปเตะบอลกันบ่
ได้บอล
ได้บอลอ่ะ
โอ้ไปไปไป
ไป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 
ไปมาที่น้ำสนามพร้อม แบ่งทีมกันจังไดเนี่ย
เขาต่อให้โตสี่คนเลยส่วนเฮานี่สามคน
ตัวเนี้ยอย่าตีตัวมีตัวน้อยๆเด้
เฮาเขาเป็นหยัง เฮานี่น้ำใจนักกีฬาอยู่แล้ว
ตัวเนี้ยใจเด้
เฮาแน่ใจอยู่แล้ว
มามาเท่ากัน
มา เฮ้ย
เขาตั้งเขาตั้งคุณเด้อ ตัวตั้งพี่
ได้ได้เอาตั้งดิ
มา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 
เอาเป้าเป้า
โอ้ยเป้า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 
เอาเป้าเป้าเป้า
ย่างบอลเขาย่างบอล
เฮ้ยเป้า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 โอ้ยเล่นจังสิ
โอ้ เอ้ย สวยสวยสวย อันนี้อะไร
เดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้น แค่กัน
โอ้ยเป้าบ่
ยังไง
โอ้ย
เป้าดูอ่ะเก่งเย็น
ตัวตัว
โอ้
หาโอ้ไปไป ไปไหนหมด
เป้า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  โอ้ยห้องสิ อย่าอย่าใจเย็น
โอ้ยตัวตัว ตัวมา
มาช่วยเรียก รถมาจับด้านนี้
ไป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 นั่งรอไป นั่งรออู้
มึงยอมมันหนีให้ห้องสิ มึงยอมมันหนี
โอ้ยตีจังเลยโอ้ไปไปไป
มึงยอม
ไปนั่งรอไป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  ตีกันยัง
เฮ้ยกดได้บ่เนาะ
มาเรามู่กันเยอะดี
ยา
โอ้ยโอ้ยตีตีกันนี่ยังวะ หมู่กันโอ้ใจเย็นใจเย็นนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน ใจนักกีฬาบ่มีติสู
นั่งลงนั่งลงสีหนาวเลย
นั่งลงนั่งลงโอ้ตีกันยังบัดนี้
ต่อยเขาก่อนไหม
โอ้ยแพ้
โตเสียเขาก่อน
โอ้ยใจเย็นใจเย็นมันก็แพ้ไฟกันได้เลยล่ะ ตอนนี้นึง โอ้เป็นหมู่กันไป เขาตรวจเขาเดี๋ยวเขาย่อมาอีก
เออเข้ามา เนี่ย
เออหมู่กันนะกอดกันเออ เออ
อืม
หมู่กันตัวเราเนาะ
เนาะ
เตะบอลน้ำกันเฮามาเตะตัวเตะตัว
ต่อบอต่อบอ มาเตะต่อเตะต่อ
อ๋อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
เตะตัวตัวจับเออมาเตะตัว
มันเรียนแบบดีๆ
เดี๋ยวดีแล้ว เอาเนี่ย
โอ้
เร็วเร็วทางนี้ เออไปยังไปยัง
เออ
ดังพี่ดังพี่
เด็กหวาดเดียว
ยังเนาะ
อยากขอบคุณ ที่โลกยังหมุนอยู่
โอ้เมื่อยแล้วมาโซเตะโซเตะ
และรับรู้ว่าเธอ
เออไป ไป
ฝัน
ไปไป บ้านบ้านกันมีใครกันนั่ง
วันเวลาให้เรานั้นมาพบกัน
โอ้บอก
ผ่านคืนผ่านวัน ผ่านเดือนเป็นเพื่อนคุ้นเคย ฝากความรักความคิดถึงให้เพื่อน อย่าลืมเลือนเพื่อนเอ่ยเคยฟัง อย่าลืมคำพร่ำเตือนที่เคยรำพัน จะแบ่งปัน สร้างสรรค์เพื่อวันที่ดี แม้สองตาจะมองหาดาว แต่สองเท้ายังก้าวติดดิน อยู่ไกลไกล วันใดที่เธอได้ยิน บทเพลงนี้ส่งความหวังดีมาด้วย แม้สองตาเธอมองหาดาว แต่สองเท้ายังก้าวติดดิน อยู่ใกล้ไกล วันใดที่เธอได้ยิน บทเพลงนี้ส่งความหวังดีมาด้วย แม้สองตาเธอมองหาดาว แต่สองเท้ายังก้าวติดดิน อยู่ใกล้ไกล วันใดที่เธอได้ยิน บทเพลงนี้ส่งความหวังดีมาด้วย อยู่ใกล้ไกล วันใดที่เธอได้ยิน อย่าสิ้นหวัง อย่าสิ้นกำลังใจ